ตั้ม ตั้มสักดาไหลคิรพัฒน์ราชสีห์อ่างทองแล้วไหลมาแพทย์นกรใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับ
สวยสวยตีดีสวยตามสวย
แพท นกร เอาครับนี่นะครับ
แพ้สวยแพ้สวย
จังหวะจบสกอร์ครับ ที เอส เอ ทำได้ดีกว่า สู้ต่อแล้วสู้ต่อครับทางด้าน ที เอ็น เอ เอฟ ซี นะครับ
<laughs>
เอาละครับสู้ต่อแล้วก็สู้ต่อไปกันต่อครับ บอลยังอยู่ที่ทางด้านเส้นฝั่งซ้ายครับของทางด้าน
จ่าวะจ่าลงเปล่า
นี่แหละครับทีมงานวีวีแสนสุขครับ
มาเร็วเร็วเลยมาเลย
ให้มาจังหวะนี้ติดตามประธานเอาครับดาวสองเปิดบอลมาจังหวะนี้ลึกถึงทางด้าน ภูมิกับเก่งสมชาย ออกซ้ายเลยครับ
ไปขวา
บางทหารรัฐแบงค์สารดิน
มาขวา
ขยับมาที่ทางด้านแพทย์นกร แพทลูกนี้ฝากที่ตั้มศักดา
เอาเอาไปเอาเป็นกลางครับ
แปะบอลได้แล้วลูกนี้แพท